สวัสดีนะคะ ทุกคนวันนี้พามาเก็บมะนาวนะคะ ทุกคนมะนาวได้ร่วงพื้นไปหมดนะทุกคนก็เลยเอามาเก็บมะนาวให้ พี่น้องได้กินนะคะ ทุกคน จะเก็บมะนาวไปให้พี่สาวนะทุกคนพ่อแม่เนาะ แล้วก็ให้เพื่อนข้างไร่นะคะ ทุกคนโอ้โหมันเยอะมากนะคะ ทุกคนดูนู่นนะคะ ทุกคนลูกเบ้อเร่อเลยนะคะ ทุกคน เพราะว่าเวลาเรามาเก็บกินนะคะทุกคนเราก็จะเก็บอยู่ประมาณนี้นะคะ ทุกคน
โอ้ยน้
เก็บนี่เลยนะทุกคนอยู่ข้างนอกนะทุกคนทีนี้ข้างในเราก็ไม่ได้เก็บนะมันก็จะร่วงนะทุกคน ในไทยเกษตรจะเก็บใต้ถุงหมดแล้วนะคะ ที่ร่วงหล่น
ำมีเสื้อกันน้ำปะ
<laughs> น้ำเยอะมากทุกคน มันน้ำทิ่มนะลูกชายมันก็เลยเวลาเก็บนะ ก็เลยไม่ค่อยเข้าไปเก็บข้างในนะคะ ทุกคนข้างในก็โอ้โหแบบลูกใหญ่มากเอามา
เนี่ย
เอามาให้เขาดูหน่อยที เนี่ยทุกคน หอมมากเลยค่ะมะนาวพันธุ์นี้
วางไว้นี้ก่อน เข้ายาก ทับกัน
น้ำก็จะดุนะทุกคนน้ำมะนาว มะนาวนี้มันเป็นมะนาวที่เราปลูกด้วยเมล็ดนะทุกคนเราซื้อมะนาวมากินเนาะแล้ว เราทิ้งเม็ดมันนะคะ ทุกคนมันขึ้นพื้นทีนี้ลูกไข่เกษตรก็ด้วยเป็นเด็กเนาะเห็นต้นไม้ทุกคนก็ขุดค่ะทุกคนใส่กระถางไว้ ไทยเกษตรพอได้เวลาปีหนึ่งไทยเกษตรก็เอามาปลูกค่ะ ทุกคนมันก็แข็งแรงนะคะ ทุกคน นี่ แล้วก็เป็นเร็วมากเลย นี่ไทยเกษตรไม่ต้องซื้อกินมานี่ปีที่3แล้วนะคะ ทุกคน
เอาง่ายเลย
ลูกใหญ่มากนะคะ ทุกคน
ข้างนอกเก็บง่าย
พ่อมา
แต่ว่ามันไม่มีโต
มาดูหน่อย นี่นะทุกคนมันจะออกเรื่องๆแล้วเนาะเพราะว่ามันเยอะนะคะ ทุกคนขี้ลิปในไทยเกษตรก็ดำเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าเพิ่งเก็บทั่วมาค่ะทุกคน
เดี๋ยวยังไม่พอ เขาใส่บ้าน
ก็เก็บไปนี่แหละเก็บไปให้เยอะๆเลยค่ะ ทุกคนเยอะนู่นนะทุกคนข้างบนนู้นก็ถึงอากาศเรื่องนะทุกคนไม่ใช่ต้มนะคะ ทุกคน
ไม่ถึง
มะนาวค่ะ ทุกคนเรื่องมาแล้วนะทุกคนนู่นนะ เอาลูกใหญ่นะทุกคน พ่อเอาเก็บข้างบนก่อนดิ
มันไม่ถึงเลยดิ
ไปเอาไม้ไอตัวคีบแงบๆมา
<laughs>
ไทยเกษตรมีที่ตัดกิ่งนะคะทุกคน
เนี่ยหมดแล้วอุ้ยอุ้ย
เลอเลยค่ะทุกคน
ไม่มีใครไปเข้ามาเก็บโอ๊ยโอ้ย
นี่เอามาให้เขาดู ดูนะคะ ทุกคน
เนี่ยเดี๋ยวเอาอีกลูกหนึ่ง
เอาไว้มองไม่เห็น
เดี๋ยว
นี่ค่ะทุกคน ดูนะลูกใหญ่ๆ
โอ้พอแล้ว ข้างในไม่ไหวน้ำเยอะ
จริงๆแล้วไทยเกษตรไม่ได้เก็บกินรุ่นนี้หรอกนะคะ ทุกคนมันเก็บไม่กินไม่ทันนะมันก็เลยใหญ่โตแล้วโหทานค่ะทุกคน
เดี๋ยวเอามาทำใจก่อน
ไทยเกษตรก็ร้องไปเถอะค่ะทุกคนเพราะมะนาวนะ <laughs> มะนาวมีหนามค่ะทุกคน เดี๋ยวนะเดี๋ยวให้นายไทยเกษตรไปเอาตะไคร้นะทุกคนตะไคร้ตัดกิ่งของไทยเกษตร
อันนี้มันกินแล้วมั้ง
ไม่ได้ใช้งานนานนะคะทุกคน
ใจแป้งมะกอก
ดูนะทุกคน ข้างบนนะคะ ทุกคน
นี่เครื่องมือเรามาแล้ว
เหลืองนะคะ ทุกคน เต็มเลยทุกคน
หมดแล้วนะแงบกิ้งเลยนะ
แล้วแต่ พ่อขึ้นมาให้เขาดูไหม ดูนะคะ ทุกคนต้มลูกมะนาว ใหญ่มาก โอ้ยหล่นตูบเลยทุกคน
ทำไมมันร่นหมดอ่ะ
ก็พ่อไม่ได้ไงพ่องับขาดเลยพ่อไม่ได้แบบงับแล้วงึบไว้ก่อนเนี่ย นี่แหละทุกคน พ่อจะไม่ต้องปิดออกหรอกเอาไปทั้งหน้าเอาไปทั้งตัวนะสวย
อุ้ยน้ำ <laughs> ไหนมีอีกปะ
พ่อเอาจากกลางๆออกมาให้หมดเลย
ไอ้แก
เอาที่เราเข้าไปเก็บยากอะ่ะ
นี่ โอ้โห
มันสูงนะคะ ทุกคนแล้วมะนาวมันก็น้ำเยอะเนาะเราก็เวลากลางๆออกเงี้ยเราก็ไม่เข้าไปกินนะทุกคนเพราะข้างนอก
นี่อันนี้ไม่ล้นอันนี้ไม่ล้น
เฉพาะข้างนอกก็แบบ
อันนี้นีบอยู่นี่
ลูกเยอะอยู่แล้วนะคะ ทุกคน
<laughs> พอแล้วมั้ง น้ำตามอยู่รอบตัวแล้ว
นี่ค่ะทุกคน
ตัดกิ่งซะเลย เอากิ่งใหญ่เลยเหรอ
<laughs> กระติงมะนาวพอ
นี่ไงนี่ไง
นั่นแหละ อุ้ยหล่น
หล่น
<laughs> โอ้ยทุกคนคะน่าเสียดายค่ะร่วงมาเต็มพื้นเลยในเนี่ย
<laughs> กินไม่ได้แล้วเนี่ย นิ่ม
ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปไทยเกษตรนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกกำลังใจทุก subscribe นะคะ ที่ช่วย support ไทยเกษตรนะคะ ทุกคนคลิปนี้ไทยเกษตรก็ขออนุญาตจบคลิปนะคะ ทุกคนเจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคนกับคลิปสอยมะละกอนะคะ ทุกคน มะนาวที่สอยนะคะ อยู่แบบ น่าจะกินไม่ทันนะคะ ทุกคนเพราะว่าดูนั่นนะคะ ทุกคน มีการว่าได้ต้องปล่อยให้เขากินอีกนะคะทุกคน เพราะมันเยอะมากนะคะ ที่สอยไปเมื่อกี้ลูกมันใหญ่มากนะคะ ทุกคน ซึ่งเรากินไม่ทันแล้วมันก็ร่วงพื้นเยอะแยะเลยนะคะ ทุกคนเลยเกษตรก็เลย สอยลูกที่ดีๆอยู่บนต้นนะลูกใหญ่ๆให้เขาไปนะคะ คลิปนี้ไทยเกษตรก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ทุกคนเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายนะคะ ทุกคน